สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ใหม่รีวิวรถเด่นและเทคโนโลยียานยนต์ที่คุณห้ามพลาด หากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตล่าสุดจากโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยจากค่าย ZEEKR นั่นคือ สองพันยี่สิบหก zeekr เจ็ด X ซึ่งเป็น SUV สุดล้ำยุคที่มาพร้อมความพรีเมียมทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะโดยรุ่นนี้เปิดตัวมาพร้อมกันหลากหลายรุ่นย่อยหรือ variant เพื่อรองรับความต้องการของผู้ใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายหรูสายครอบครัวหรือสายสมรรถนะ zeekr เจ็ด X โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยการออกแบบที่เฉียบคม โฉบเฉี่ยวและเน้นความล้ำสมัยตามสไตล์ของ ZEEKR เส้นสายบนตัวรถถูกออกแบบให้มีความพลิ้วไหว รับกับหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มระยะทางในการขับขี่ ตัวรถมีขนาดใหญ่กำลังดีเป็น SUV ระดับกลางถึงใหญ่ที่เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมกับสีใหม่อย่าง Dark Green ที่ให้ความรู้สึกสงบหรูหราและดูมีระดับอย่างมาก เมื่อพูดถึงรุ่นย่อยของ zeekr เจ็ด X ในปี สองพันยี่สิบหก นี้จะมีให้เลือกตั้งแต่รุ่นมาตรฐานไปจนถึงรุ่นสมรรถนะสูง โดยรุ่นเริ่มต้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวแบบขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กำลังประมาณ สามร้อย แรงม้า ส่วนรุ่นกลางจะเป็นมอเตอร์คู่แบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้กำลังรวมประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ แรงม้า และรุ่นท็อปสุดใน line-up จะมีมอเตอร์คู่ที่ปรับจูนพิเศษให้รีดแรงม้าสูงสุดเกิน หกร้อย แรงม้า พร้อมระบบควบคุมแรงบิดแปรผันแบบอัจฉริยะที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนและการขับขี่ในทุกสภาพถนนดียิ่งขึ้น แบตเตอรี่ของ zeekr เจ็ด X มีให้เลือก สอง ขนาดหลักคือ แปดสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมงในรุ่นพื้นฐาน และ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงในรุ่นสูงสุดสามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและสไตล์การขับขี่ โดย zeekr ยังคงใช้เทคโนโลยีชาร์จเร็วแบบ แปดร้อย โวลต์ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น ภายในห้องโดยสารของ zeekr เจ็ด X ถูกออกแบบมาอย่างล้ำสมัยและหรูหราในทุกมิติ แดชบอร์ดแบบไร้ปุ่มกดพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่พิเศษที่เชื่อมต่อกับผู้ขับขี่อย่างไร้รอยต่อ พวงมาลัยทรงแปลกตาแบบใหม่พร้อม HUD แบบ เอ อาร์ แสดงผลบนกระจกบังลมหน้าเบาะนั่งใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั้งหนังแท้และวัสดุรีไซเคิลที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ระบบเสียงรอบทิศทางระดับ high-end และการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารระดับรถหรูยุโรป ระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติขั้นสูงของ zeekr เจ็ด X ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ด้วยการใช้เซ็นเซอร์ LiDAR แบบรอบคันกล้องความละเอียดสูงและเรดาร์เพื่อสร้างภาพจำลอง สาม มิติของสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ทำให้ระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่าง Adaptive Cruise Control Lane Change Assist และระบบจอดอัตโนมัติทำงานได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น zeekr เจ็ด X ยังมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่างฟีเจอร์ Smart Entry ด้วยการใช้สมาร์ทโฟนเป็นกุญแจเปิดประตูแบบสัมผัสเดียวและระบบควบคุมรถระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน รวมถึงฟีเจอร์ Vehicle to Load ที่สามารถใช้รถเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายนอก หรือแม้กระทั่งบ้านในกรณีฉุกเฉิน การออกแบบระบบช่วงล่างของ zeekr เจ็ด X ยังถูกปรับจูนมาให้เหมาะกับทั้งความสบายและสมรรถนะในการเข้าโค้ง โดยในรุ่นสูงสุดจะใช้ช่วงล่างถุงลมปรับระดับอัตโนมัติตามความเร็วในการขับขี่ ซึ่งไม่เพียงช่วยในเรื่องความนุ่มนวล ยังช่วยให้การควบคุมรถมีเสถียรภาพสูงแม้ในความเร็วสูง ในภาพรวม สองพันยี่สิบหก zeekr เจ็ด X คือ SUV ไฟฟ้าสุดล้ำที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเลือกรุ่นย่อยใดก็มั่นใจได้ว่าจะได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ โดยเฉพาะในยุคที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่การใช้พลังงานสะอาด รถรุ่นนี้จึงถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านการใช้งานและความยั่งยืน ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปรถยนต์ใหม่แบบนี้ และอยากติดตามข่าวสารยานยนต์อัปเดตล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ